เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกันอยู่อีกตามเคยนะครับ โอ้โหเฮ้ยอะไรมาเนี่ยแป๊บหนึ่งเจอโจทย์แหมยังไม่ทันได้เปิดรายกงรายการ Genshin Diary อะไรเลยสร้างโจทย์ให้กันซะละเดี๋ยววันนี้เราจะต้องไป up skill ของทิกนาริกันซะหน่อยแล้วนะฮะเพราะเอาจริงๆเนี่ยผมชอบเล่นอย่างทิกนาริมากเลยนะผมรู้สึกว่ามันเล่นสนุกดีฮะอ้าวเรียบร้อยละไวเหลือเกินแหมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับไปไหนกันต่อนะฮะวันนี้ไปเคลียร์ในส่วนของ quest รายวันกันก่อนนะครับผมรู้สึกว่าตั้งแต่มีโคโคมิเนี่ยเราเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนี่ไงกลับมาได้อีกหนึ่งตัวกำไรเหรอวันนี้ไหน quest มันอยู่ไหนวะ quest อยู่นี่อ๋อจัดการเจ้าพวกนี้ฮะน้องๆกิกกี้และกิกกี้ตัวใหญ่หลังจากนั้นคาซึฮะรวบหน่อยทิกนาริชาตีฮะคาซึฮะกันอยู่ทิกนาริทิกยิงต่อ ชาตีเลยฮะทิกนาริการผสมผสานกับการอยู่นี่มันสบายจริงๆเลยจริงๆการอยู่ของเราก็ไม่ใช่สายชาร์จตีอะไรขนาดนั้นด้วยนะฮะโอ้อันนี้ให้ซ่อมอีกฮะผมว่า quest นี้เป็น quest ที่ค่อนข้างยาวเลยนะมารวบซะหน่อยมาคุณพี่ไหนให้เราไปทำอะไรอีกแล้วมอนมันก็จะเยอะไงถ้าจำไม่ผิดนะมันให้ซ่อมบอลลูนเพื่อนๆอ่ะพี่เอาไปซ่อมมีอีกไหมนี่ไงโอเคยังเหลืออีกเหรอให้ไปหาอะไรอีกหาเชือกใช่ไหมพี่พี่ซ่อมให้เสร็จก่อนโอ้โหเชือกอยู่ไกลด้วยใช้แรงงานเราเชียร์เห็นว่าผ่านมาแล้วก็ใช้แรงงานเก่ง เอาล่ะถ้านายจะใช้แรงงานฉันขนาดนี้ฉันอยากจะขอเพชรสักประมาณสามสิบเม็ดได้ไหมล่ะนายพรานโอเคเสร็จเรียบร้อย <laughs> ยาวนานมาก quest นี้ไปไปต่ออีก quest หนึ่งไหนดูสิเอ่อด้านล่างนี้น่าจะจัดการกับเจ้าพวกบ่อตรงนี้ฮะโอเคปล่อยมันระเบิดไปขอชาร์จตีหน่อยได้ไหมอันเนี้ยไม่ค่อยได้ชาร์จตีเลยนะฮะแต่ชาร์จตีน้องกันอยู่ก็ยังเก่งเหมือนเดิมเก่งเหมือนเดิมเข้าใจคำว่าเก่งเหมือนเดิมใช่ไหมเก่งไม่เปลี่ยนทิกนารีนี่เอามาปิดแล้วก็ไปเสริม damage บางตัวบางอย่างเฉยๆฮะจริงๆเนี่ยเวลาทิกนารีมันปล่อยอย่างเงี้ยผมชอบมันที่มันชาร์จข้อเดียวไงเพื่อนๆมันไวดีมาเดี๋ยวเราไปล่ามอนกันซะหน่อยก่อนก่อนจะไปที่ craft นะสิ่งตัวที่ผมจะไปล่าเนี่ยก็คือตัวฟันนัสใช่ไหมฟันกัสหรือเปล่าตัวไหนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ลึกเกินนี่ไปนำทางเฮ้ยไม่ใช่ specter ดิอ่าระดับง่ายตัวนี้ครับผมห้ามใช้สายฟ้าใช่ไหมไม่แนะนำให้ใช้สายฟ้ากับไฟเนาะได้ได้ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไปฮะมันรวมถึงพวกเห็ดด้วยปะที่สามารถ drop อะไปทิกนาริจัดลูกจัดเลยพี่นี่ก็หมุนเก่งเหลือเกินสวยงามมีของอะไรอีกไหนอยู่ตรงไหนอีก โอเคฝั่งนี้โดดจากตรงนี้น่าจะง่ายกว่าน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 า เฮ้ยนี่ไงน้องเห็ดต่างๆผมว่าผมเดินตาม map น่าจะเจอเห็ดเยอะกว่านะฮะมีคนบอกว่าวันเดอร์เลอร์เนี่ยชาร์จโจมตีเหมาะสมมากนะครับนี่มันจะมีเห็ดอยู่ตรงนี้ด้านบนอีกหน่อยหนึ่งทีแรกผมนึกว่าเสียงเห็ดนะจริงๆคือเสียงไอ้นี่เหรอเฮ้ยมันเผาไหม้ว่ะอันเนี้ยจริงๆเราต้องทำให้นี้ดับก่อนลืมไปเลยต้องทำให้ไฟมันดับก่อนเอ๊ะทำไมมันมีตัวละครที่แบบมันมีมันมีอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ ผมเอาทิกนาริมานี่ดังนั้นก็เก็บดอกบัวไปด้วยเลยก็จะได้ดอกบัวด้วยมาเจอกันหน่อยจอยกันนิดนึงอยู่ใกล้น้ำนะฮะขอใช้ก้านอยู่ก่อนเพราะอยู่ใกล้น้ำนี่เราได้เปรียบมากๆอันนี้คือให้เรายิงใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่าผมขอลองยิงดูดิไหนมันพุ่งไปนู่นโอ้ มีมอนยังไงต่ออ๋อต้องจุดอันนี้ขอจุดหน่อยอ่าเปิดเรียบร้อยฮะมันมีของพิเศษอยู่แถวนี้นี่ไงดอกบัวดอกบัวเอาไว้อัพทิกนาริของเราให้ขึ้นเก้าสิบของใช้เยอะอยู่นะทิกนาริเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยแต่ไหนๆก็ผ่านมาแถวนี้ฮะก็เก็บไปหน่อยละกันเก็บปงเก็บปลาเก็บให้หมดอู้อู้อู้นี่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 ดงเลยมีเป็นดงเลยเดี๋ยวล่อมันก่อนเอาอันนี้ล่ออะไรล่อน้ำมามันรวมกันอยู่ตรงนี้อ้าว ตุยซะละอ้าวยิงไม่ติดไปทิกนาริ จัดหน่อยสิลูกตายยังตุยยังน้องตุยหรือยังน้องตุยแล้วนี่มีนี่อีกสองตัวจริงๆของอันนี้ใช้เยอะพอสมควรนะรวบมันมาก้านอยู่ยิงอ่ะยิงเฉยๆก็ได้อ่ะไหนแถวนี้จะมีอะไรอีกไหมมีอีกไหมเจ้าฟันกัสนั่นอ่ะไม่น่ามีอ่าเอาเป็นฟันกัสแถวนี้ต่อฟันกัสฟันกัสอ่ะไม่ใช่ต้องให้ทิกนาริเป็นคนยิงฮะถ้าเกิดเจอน้องเห็ดเนี่ยต้องรีบดูเลยอุ้ยเกือบตกเกือบตุยไหนแถวนี้มีน้องเห็ดไหมเหมียนจะไม่มีถ้าจะมีก็คือด้านล่างนี้เพราะว่ามันเป็นฟังกัสไงอ่ะเอาซังโกโนมิยะมาซะหน่อยละกันเหลือตัวไหนอีกเหลือตัวไหนอีกอู้ได้ของมาเพียบอื้อซ่าก็ไปเก็บดอกบัวก่อนดอกบัวแถวนี้เฮ้ยเหมือนดอกบัวแถวนี้จะมีเยอะอยู่นะครับจริงๆแล้วเราเอาคนนี้มาเล่นก็ได้นะอ่าระหว่างนี้เนี่ยผมขอเอาน้องคนนี้มาเล่นหน่อยละกันเก็บดอกบัวน่าจะง่ายมากสำหรับน้องนะครับเหมือนเห็นของอยู่แถวนี้เนี่ยน้องว่ายน้ำเลยจังหวะนี้ไหนผมว่ามันน่าจะมีดอกบัวอยู่แถวนี้อยู่นะเฮ้ยอันนี้เหมือนมีให้ปลดอะไรสักอย่างอู้นี่ไงดอกบัวเต็มไปหมดเลยแต่เดี๋ยวก่อนผมขอลองปลดตรงนี้ก่อนมันให้เราปลดอะไรก็ไม่รู้มีเสาเดียวอ่ะอ๋อสองเสาสามเสาเหรอมีอยู่ตรงไหนอะทำไมผมไม่เห็นอีกเสาหนึ่งเสาจ๋าเสาอยู่ไหนไม่เห็นเลยเพื่อนๆอ่ะเห็นตัวอ๋อนี่ไงนี่ไงงั้นเรารวบตรงนี้ก่อนรู้สึกว่ามันจะ drop อันนี้ไม่ค่อย drop อันนี้เนาะอ๋อโอเคได้สามเสาตรงนี้ถ้าเกิดมันเป็นธาตุสายฟ้ากับธาตุไฟเนี่ยมันจะไม่ค่อย drop จริงๆด้วยบัวไหนที่เก็บแล้วมันจะแตกหน่อแตกเหล่าใช่ไหมฮะเอ๊ะไอตัวนี้มันพูดมากอยู่ใช้ย่อยเหมือนกันนะเนี่ยไอแมงแมวแมวแมวพูดเยอะใช้ได้เลยนู่นนู่นนู่นผมเจอนี่ผมเจอนี่นี่ไงพวกน้องเห็ดนู่นนู่นนู่นก็เห็ดนู่นก็เห็ดมันบอกว่ามีไอ้พวกนั้นอยู่ด้านบนนะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอเราก็จะพุ่งขึ้นไปทันทีเจอพวกเห็ดต่างๆบอกกันด้วยนะถ้าเห็นน่ะมีแหล่งแบบเก็บเห็ดไหมจริงๆผ้าพันคอก็สำคัญนะฮะอ้าวชิปหายชิปละชิปแย่ละแย่ละแย่ละตกปะอู้เกือบตกคาซึฮะช่วยด้วยถึงฝั่งฝันหน่อยแม่ไอ้น้องตัวนี้มันร้องทั้งวันเลยเว้ยเราตะเวนไปเรื่อยๆเราอาจจะเจอเห็ดก็ได้ครับเพื่อนๆเอ้าอย่าเพิ่งทำร้ายกันดิพี่โอ้รอบนี้เห็ดอยู่ไกลเหลือเกินอ่ะก็ไม่ไกลนี่ไหนเรามุดไปแบบสะพรึงจากตรงไหนได้บ้างตรงไหนได้อ่ะตรงนี้ได้มันไม่ยอมเกาะอ่ะบางทีเกาะหน่อยนะน้องนะ นี่ เกาะแบบนี้สิชอบมาน้องเห็ดจ๋า ยิง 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 ยิงน้ำแข็งต่ออู้แต่นับได้ว่าเบาลงเยอะนะหลังจากที่เราเอา artifact มาให้น้องก้านอยู่ใช้แทนเนี่ยเบาลงมาเยอะมากอยู่ด้านล่างนี่มีอะไรให้เราเล่นบ้างไหมก็ไม่มีเลยโอเคงั้นไปหาที่เดิมของเรากับการประจนภัยเก็บเห็ดของ <laughs> ทิกนาริผู้จองเห็ดแล้ว ทั้ง map นะฮะขอเถอะนะฮะที่ไหนมีเห็ดที่นั่นทิกนาริชอบปาบปาบเก็บให้หมดเก็บให้หมดที่ไหนมีเห็ดที่นั่นฉันชอบอันนี้อะไรเอ่ยน่าจะเป็นจุด quest หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่านะฮะตรงนี้เก็บเห็ดต่อก่อนเอ๊ะตัวเลไลตรงนี้เหมือนจะมีเห็ดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเลไลด้านล่างก็จะมีเห็ดงั้นเดี๋ยวเราไปตีเลไลด้านล่างก่อนน่าจะได้เห็ดเข้ามาด้วยนี่ไง ผมจำไม่ผิดแช่แข็งไปแช่แข็งไปฮะอ้าว เออเกือบไม่ใช่เกือบไม่มีเรซินจะมาถามหาอะไรฉันไม่มีเรซินไปน่าจะได้เพียงพอละมาทีนี้มาถึงคิวงานวิจัยผลึกยาลึกลงลึกลับอะไรได้เพชรสามเม็ดสามสิบเม็ดเก็บให้หมดเอผมจะเดินไปยังไงล่ะเนี่ยมันอยู่นู่นเลยทำไมหลอกเราขึ้นมาด้านบนเลยอู้เกือบตกเอออันนี้ผมสงสัยต้องเก็บแล้วก็ยิงใช่ไหมปิ้วอ่ะเราก็ต้องยิงอีกเหรอปิ้วปิ้วอ๋อ เข้าใจละ ก็งงอยู่ตั้งนานจริงๆมันก็แค่ปิ้วๆยิงๆมีเหตุให้เรายิงหน่อยเปล่าอู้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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะดอกบัวดอกบัวเยอะมากอันนี้อะไรอันนี้มันมีโน้ตดนตรีมันจะต้องใช้ไอ้นี่เปล่าใช้ตัวของอะเครื่องดนตรีอะเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีมอนสเตตผมอยู่ไหนเนี่ยโอเคใช้พินกดดูซิจริงด้วยยังไงต่อไม่รู้เล่นยังไงหรือว่ามันต้องรอปลด quest ปลดอะไรก่อนอ่ะแซดสิกดมั่วไปเรื่อยไปเก็บดอกบัวดีกว่าอ้าวว่ายน้ำเฉยอายากะไม่ได้ให้หนูว่ายน้ำลูกวิ่งบนน้ำได้หนูจะมาว่ายน้ำทำไม <laughs> อ่าโอเคเก็บกล่องเก็บกล่องให้เรียบร้อยเดี๋ยวขอพักก่อนเออหายใจนิดนึงอายากะเออจะไม่ได้หายใจแล้วไอตัวนี้มันร้องตลอดเลยวะ <laughs> ขยันร้องจริงๆอู้ดอกบัวมีตรงนู้นโดนแช่แข็งไปซะไหนๆก็ไหนๆก็มาเก็บของเก็บของด้วยไงมันก็เออตามแถวเนี้ยก็เก็บไม่หมดหีบตรงนี้ก็มีแก้ยังไงล่ะเนี่ยทีนี้อ่าอันนี้น่าจะต้องใช้อะไรสักอย่างยิงเข้าไปผมสัมผัสได้ว่าอันนี้อะไรเนี่ยเหมือนเดิมเลยเหรอมันเล่นยังไงวะไอเราก็ไม่เห็นมีไอ้นี่นี่อ่ะผมขอไปนู้นก่อนแล้วกันเออไม่ติดมาซีรีลอยละล่องไปเนี่ยร้องทั้งวันแหวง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 เจดีไอเจดีนี่มันเก็บอะไรกันวะเก็บ artifact เหรอเฮ้ยเอาจริงเขาเก็บ artifact กันในเจดีเหรอดูหน่อยซิคะแนนมันถึงขั้นเขาหรือเปล่าเนี่ยอู้โอเคเขาถึง สี่พัน คะแนนเราได้มาแค่นี้ก็ดีถมเทแล้วอู้แจกเพชรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้เราเสร็จสับเรียบร้อยแล้วสมบัติที่หายสับสูญก็เรียบร้อยสลักใจวัยเดียงสานี่แหละยังไม่ได้ทำเลย <laughs> quest ดูยาวแล้วมัน quest เหมือนจะเป็น story หลักด้วยปะอันนี้ บี พี เราทะลุหรือยังกระตุ้นขีดสุดความสามารถอ่าวิจัยเจาะลึกผลึกยากระตุ้นขีดความสามารถถึง สองพัน แกะสลักไม้ตัวนี้ Creative Note สลักใจวัยเดียงสาอุ้ยอันนี้เยอะมากรวมกิจกรรมเป็นหนึ่งอันนี้สามเวลเนาะสี่เวลครึ่งอู้สี่สิบเก้าเลยแล้วก็ถ้าเกิดเสร็จอันนี้อีกก็เรียบร้อยนะฮะเลเวล บี พี เต็มพอดีแล้วผมติดใจมากขอไอจะสลักใจวัยเดียงสาเนี่ยอีกสักหน่อยละกันไปนำทางไปเลยสลักใจวัยเดียงสานี่จะให้เราทำอะไรแบบนี้เรามันทำให้ผมเนี่ยอยากจะได้ตัวของอายาโตะจริงๆเลยอีก ไอ ดี นึงเนี่ยมันมีนะสิอีกไอส่วน ไอ ดี นี้เนี่ยไม่มีนะฮะโอเคเขาให้เราขึ้นไปด้านบนมาละทั้งทิกนารีทั้งโคลี่เลยอยู่ตรงนี้ไปพาลาดตระเวนทางทิศใต้ของแกนวาฮาร่าวิลเลจนะฮะกลายเป็นว่าเราต้องลาดตระเวนอ่าตรวจสอบไฟระหว่างทางนี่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 มันมีอะไรไม่รู้อยู่อ๋อเราต้องไปที่ statue ฮะเอ้ารู้จักเอมเบอร์ด้วยแหมทำไมคอลี่เนี่ยรู้จักเอมเบอร์นะฮะน่าสงสัยจังเลยเอ๊หรือจริงๆแล้วสองคนนี้มีความสัมพันธ์อะไรกันไปทำความสะอาดรูปปั้นกันนะเดินทางมาถึงซูมิรุให้ทำความสะอาดรูปปั้นทำความสะอาดยังไงโอเคช่วยกันทำความสะอาดรูปปั้นกับไพมอนนะนี่เป็นทุกอย่างแล้วเนี่ยนอกจากนักเดินทางแล้วยังเป็นพนักงานทำความสะอาดแล้วหนึ่งอัตรานะฮะโอ้โหโคลี่โคลี่คือนั่งรอแล้วนะฮะไม่ยอมขึ้นไปด้วยกันโคลี่กลับมาแล้วจ้าทำของกินตกพื้นไปซะแล้วอ้าวแล้วเราก็หยิบขึ้นมาเว้ยเอาจริงคอลี่น่ารักนะเนี่ยจากบทสนทนาเนี่ยเหมือนกับว่าตัวของคอลี่เนี่ยจะปลาบปลื้มตัวของไทนาริค่อนข้างมากเลยนะฮะเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยทำไมจู่ๆก็บอกว่าอย่าแตะต้องตัวเกิดอะไรขึ้นน่ะแต่ตะกี้เหมือนยังเล่นๆกันอยู่เลยอู้ทำไมจู่ๆก็เหมือนกับแบบซีเรียสแล้วตะโกนใส่เราเลยเฮ้ยมีเงื่อนงำนะเนี่ยไปไปตามหาเงื่อนงำก่อนทีแรกว่าจะเดินเนี่ยมันอีกนิดเดียวเนื้อเรื่องมันพาเราไปน่าสงสัยซะเหลือเกินว่าคอรี่เป็นอะไรโอเคสรุปว่าคอรี่เนี่ยกลับห้องไปแล้วฮะเราต้องรอสังเกตอาการจนถึงแปดโมงพรุ่งนี้เช้านี่อย่าบอกว่าอันนี้คือบ้านคอรี่นะไหนที่นารีคอรี่เป็นอะไรบ้างโคเล่โคเล่ป่วยนั่นไงนอนสมเลยเหมือนเป็นโรคเก่านะครับผมโอเคไปคุยเรื่องโคลี่กันฮะคอเล่คอลี่อ่าน่าจะต้องไปคุยกันด้านบนอ้าวด้านล่างล่างไหนล่ะพี่ล่างตรงนี้โอเคแถวต้นไม้เกือบหาไม่เจอไหนลองดูซิคอรี่จะเป็นอะไรสรุปแล้วคอรี่ป่วยเป็นอะไรกันแน่เนี่ยพูดมาตั้งนานแล้วนะไทนาริอีเลเซอร์โรคที่เกิดเฉพาะซูเมรุฮะตั้งชื่อเนี่ยตามเนื้อเยื่อคล้ายเกล็ดสีเทาอมดำที่ปรากฏอยู่ในร่างกายของผู้ป่วยตอนแรกผู้ป่วยเนี่ยจะแค่รู้สึกชานะแต่เมื่ออาการของโรคแย่ลงเนี่ยจะรู้สึกอ่อนล้าเสียความรู้สึกที่แขนขาเป็นบางครั้งไม่สามารถควบคุมร่างกายได้แล้วก็สูญเสียการเคลื่อนไหวร่างกายไปโดยสมบูรณ์เฮ้ยน่ากลัวจังเลยเกิดจากอะไรนะพวกฟาตุยเหรอน่าจะเป็นเรื่องราวของพวกฟาตุยนะฮะแล้ว The Doctor เนี่ยแหละฮะน่าจะเป็นตัวป่วนนะโอเคหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็มาปรับความเข้าใจกันฮะเราก็อยากจะช่วยอาการป่วยของโคเล่เนี่ยแหละจะไปไหนเนี่ยไปหายาหรือเปล่านี่ไปช่วยโคเล่หายาไม่สิต้องเรียกว่าไปช่วยไทนาริหายาให้โคเล่ฮะเก็บสมุนไพรสมุนไพรที่ว่านี่คืออะไรเนี่ยดอกบัวเราปะเนี่ยนี่ไงดอกบัวสี่ดอกบอกเลยว่าสี่ดอกไม่พอแหมของอัพตัวเองนี่ว่า ใครมาเรียกอีกเนี่ยมาไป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 ดูต่อไปดูต่อเหมือนว่าจะเกี่ยวกับเรื่องเขตแดนมรณะที่มันแดงๆที่เราต้องทำนั่นน่ะหมายถึงต้องยิงธนูนั่นแหละฮะไปน่าจะช่วยเราจัดการป่ามรณะนั้นได้นี่นายคิดว่าเราเป็นใครจะรับมือกับป่ามรณะตรงนั้นไม่ได้งั้นหรือฉันบอกเลยว่าฉันก็เกือบตายจากป่ามรณะมาแล้วนะฮะนู่นนู่นนู่นเลยด้วยไปด้านในฮะห้ามฝืนตัวเองเด็ดขาดได้เลยครับจัดไปเรามีตัวธนูไหมเนี่ยให้ได้เล่นทิกนารีหน่อยได้ไหมผมว่าผมเปลี่ยนไปเอาธนูแป๊บหนึ่งอ่านี่ไงเรามีทิกนารีอยู่แล้วเอ้า ปล่อย skill อะไรเนี้ยยิงดอกไม้ฮะปิ้วปิ้วปิ้วเรียบร้อยจัดการเรียบร้อยเหลือตรงไหนอีกว้าวพวกมอนพวกนี้อ๋อเราต้องปลดล็อกก่อนไม่เราต้องจัดการมอนพวกนี้ก่อนฮะจัดไปดิฮะมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรให้เราเล่นอีกจัดหนึ่งดอกโอ้อันนี้ต้องจัดการมอนหลังจากนั้นปลดล็อกเรียบร้อยใส่สะอาดไม่เห็นยากเลยซึ่งอาการป่วยเนี่ยบางทีนะฮะอาจจะมาจากพวกแดนมรณะพวกนี้ก็ได้อิมินซูไม่เคยได้ยินเลยฮะอ่าการปรากฏของแดนมรณะเนี่ยแท้จริงเป็นอาการป่วยของไอลามินซูอะไรสักอย่างเนี่ยไปโอเคเอาเป็นว่าเรื่องราวนี้น่าจะเกี่ยวกับเทพไม้แน่นอนแกรนฮาวาวิลเล่เสียงอะไรน่ะนกอะไรไฮปาเซีย คืออะไรฮะเป็นการส่งข่าวด่วนจดหมายเขียนว่าไง ให้เราไปช่วยเหลือนักวิจัยฮะโอเคไปเราต้องรีบไปแล้วอ่าพี่แกหนีไปไหนก่อนแล้วเนี่ยพี่แกเดินไปไหนเนี่ยคุณลุงคือหน้านิ่งมากนะฮะด้านหลังเจ้านกอ๋อโอเคเราต้องไปส่งข้าวส่งน้ำให้ตัวไฮปาเซียนะฮะไฮเปอร์เซียคนนี้ใช่คนที่เราเจอตอนแรกปะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็อยู่ไม่ไกลกันนะเนี่ย อยู่ริมกันนี่เลยเฮ้ยทำไมไม่มีคนอยู่อ่ะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะไหนลองเข้าไปดูหน่อยฮะต้องเจออะไรหรือเปล่าจังหวะเนี้ยเอ้าก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเอ้านั่นไงมีแมงอะไรไม่รู้ออกมาด้วยฮะเพื่อนๆเดินปุ๊บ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 เลยเอ้ยอะไรเนี่ยทำให้เราสลบเหรออ้าวหายไปละอ๋อหิวหาน้ำให้เธอกินก่อนดีกว่าฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมสถานที่มันกลายเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนนะเรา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 ควรไปหาน้ำก่อนไหม <laughs> เราไม่มีน้ำติดตัวเลยเหรอเฮ้ยมันแปลกๆนะฮะเนี่ยเพื่อนๆนั่นไงน้ำน้ำเต็มไปหมดเลยโอเคโอ้สวยอยู่นะจัดมอนกันซะก่อนโอเคเห็ดเด้งดึง ตึงๆหย่อนๆเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงต้องไปเห็ดเด้งดึงใหม่อ้าวเห็ดหายอ๋อมันเกิดมาใหม่ไหนดูซิด้านในมีอะไรด้านในมีอะหยังบอมีทางลับอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกเราต้องไปตรงนู้นฮะเอาคาซึฮะมาก่อนละกันกันเหนียวหูแต่สถานที่มันสวยมันน่ารักมากเลยนะไปขึ้นไปดีกว่าแต่เราต้องไปตรงนู้นครับผม dungeon ของซูเมรุเนี่ยพบกับอาบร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 าต้องทำการปลดล็อกให้ครบสามอันดึงดึงไปมีตราสัญลักษณ์อะไรสักอย่างฮะตรงนี้อะไรเนี่ยงงมากมาโผล่นี้ได้ไงเหมือนปราสาทของคาซึฮะเลยฮะอาเจอกล่องเปิดกล่องก่อนเฮ้ยงง งงจริงๆ <laughs> งงแบบงงเลยมาโผล่ตรงนี้เฉยมาเราเกาะตรงไหนขึ้นไปได้บ้างเกาะขึ้นไปโอเคเราต้องพุ่งไปเรื่อยๆก่อนอู้มอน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 เยอะเชียวมาพี่มอนยังมีอีกอ่ะอึบรวบหน่อยไปทิกนาริเฮ้ยเฮ้ยขอเก็บก่อนได้เปล่ายังไม่ทันเก็บหีบเลยไปไหนซะแล้วเนี่ยขึ้นไปด้านบนฮะของโพรงไม้มาเป็นผีเสื้อเลยจังหวะนี้อะไรเนี่ยตกใจเลยขึ้นยังไงขึ้นทางนี้ได้ปะคิดว่าไงน่าจะขึ้นได้เนาะขึ้นไม่ได้ไปยังไงล่ะทีเนี้ยอ๋อนู่นไงมันต้องใช้นี่ขอฮิวก่อนทิกมาฮิวก็งงอยู่นะฮะตะกี้เห็นหีบอยู่ตรงนี้อันหนึ่งแล้วตะกี้หีบอันตะกี้ยังไม่ทันได้เก็บเลยผลักเราออกมาซะงั้นขอขอเก็บหีบก่อนไม่เข้าแล้วไอ้วงเนี้ย <laughs> อันตรายเหลือเกินอ่ามันจะต้องเก็บสามอันใช่ไหมที่ตะกี้เราอ่านดูเนี่ยตอนนี้ได้สองวงนะฮะเฮ้ยตะกี้มันมันเหมือนเด้งสัญลักษณ์อะไรอยู่แถวแถวนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฮะดูผิดติดอะไรเนี่ยดึงได้ดึงเลยนะจังหวะเนี้ยเลยด้วยอ่ะไปดึงขึ้นไปปลดล็อกสิเปิดใช้งานดันเจียน มาถึงไหนเนี่ยอายากามุดเอ้ยยังไม่ทันจะมุดเลยเอาอีกละเอาอีกละดูมันเป็นลานที่ให้ต้องตีมอนแปลกๆเนาะไม่มีใช่ไหมไม่มีมอนให้ตีใช่ปะอ่าอันนี้จะต้องทำการหมุนหมุนหันหันไหนยังไงต่อตรวจสอบโถงทางเดินอีกด้านหนึ่งด้านนี้หรอขึ้นลิฟต์ทำไมมันมีโถงอะไรอยู่ด้านไหนนี้ได้วะเนี่ยเหมือนเป็นบ้านมากกว่าตอนนี้นะฮะคล้ายๆบ้านเลยโอ้ไปไงโอเคดีนะว่าขึ้นไปได้เอ้าตัวอะไรเนี่ยอบิสเหรออบิสเทรัสนะฮะเจออีกแล้วมาตลอดเลยเดนสเลปผมจะยังมาอยู่ไหมเนี่ยแบบนี้อายากะก็น่าจะหวานสิฮะเฮ้ยทำไมตีไม่เข้าเลยเฮ้ยเราสู้ไม่ได้เหรอเนี่ยจริงทำไมครั้งนี้ดูสู้ไม่ได้แหมเราอ่อนแอไรค่ามาตบกันไหมมาตบกันไหมโดนตบมาสองสามรอบไม่ชินนะฮะเดี๋ยวรู้เรื่องเขาบอกว่าการเดินทางของเราไม่มีความหมายครับเพราะว่าน้องสาวเราเนี่ยทิ้งเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไมเหมือนเราออกแมปซะงั้นเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยเอาแล้วไพมอนก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยไปไปช่วยไปช่วยก่อนไปช่วยเขาก่อนโอเคนำน้ำผลไม้นะครับให้ไฮปาเซียไม่ใช่ทิกนาริฮะอืมแหมกว่าจะเข้าใจกันเจ้าตัวเล็กต่างๆนานานะฮะเหมือนว่าเธอทำสมาธิอยู่แล้วก็จิตของเธอเชื่อมต่อกับไอมิซูนั่นได้นะฮะก็เลยเห็นไอ้เจ้าตัวตะกี้ไปหิวข้าวไปทำกับข้าวกันครับนี่เราเอาทิกนาริมาเลยนะเนี่ยไปอ่าอ่าเข้ากล่องฮะเข้ากล่องกินข้าวกล่องก่อนคือการที่ตอนแรกเนี่ยตัวเอกของเรานะครับสลบลงไปเนี่ยเพราะว่ามีพลังแห่งพฤกษาไม่ใช่มีพลังแห่งพฤกษาฮะเหมือนกับแบบว่ามีผลกระทบกับพลังของเทพพฤกษาเนี่ยเทพไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะในซูเมรุเนี่ยไม่มีใครฝันเลยครับยกเว้นเด็กๆโอเคคุยกันเสร็จสับเรียบร้อยไปไหนต่อแกนวาฮาร่าต่อฮะแกนฮาร่าไม่ใช่แกนวาฮาร่านะฮะชอบเรียกชื่อมันผิดเหลือเกินเหมือนเทคนารีเองนะครับตอนนี้ก็จะมีปัญหานะเกี่ยวกับเรื่องการจัดการพรมแดนเมื่อวานนะอ๋อก็คือว่าคนของสถาบันอยากจะไปให้ทิกนารีเนี่ยช่วยงานที่เมืองซูเมรุครับแต่ทิกนารีก็ปฏิเสธไปขอยุ่งกับฝั่งนี้ก่อนอ่าเหมือนว่าเราเนี่ยจะใกล้ได้ไปนะฮะในส่วนของซูเมรุกันแล้วทั้งๆที่แอบไปมานานคอลี่เนี่ยคอเลของเราเนี่ยโคเลของเรานะฮะก็ มาดักรอนะครับแล้วก็เธอก็มาขอโทษด้วยนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะเอ้ยได้สูตรทำอาหารด้วยเหรอเรียบร้อยครับผู้แสวงหาความสันโดษไปไปไหนต่อซูเมรุล่ะสิทีเนี้ยไป ถึงแล้วซูเมรุ เป็น cutscene ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยทุกคนใส่สเบลด้วยฮะสเบลรู้สึกแก่จังเป็นหูฟังบลูทูธนะฮะตรงนี้มาแล้วซูเมรุอาคาชายังไม่มีข้อมูลไอเครื่องหูนั่นแน่เลยนี่ไงอ่าเราได้ใส่ไอตัวนี้ด้วยอาคาชาเนี่ยเราก็สามารถรับความรู้ต่างๆได้ครับนี่ไงโอ้ยังกับสเกลเตอร์ก็ดูจะเป็นเมืองที่มันแบบเงียบสงบดีนะแต่ว่าเหมือนภายนอกก็แอบจะมีปัญหาอยู่นะฮะตรงนี้คือแคทซึมใช่ไหมด้านหลังเนี่ยแต่ตัวเอกของเราเนี่ยก็สงสัยอะไรสักอย่างหนึ่งไหนดูซิคนนิจิวะอ๋อแล้วก็เอาจดหมายของทิกนาริให้ครับเฮ้ยต้องได้ไปหาแคทเธอรีนแล้วแคทเธอรีนจังผมมาหาแล้วให้ quest ทีนะฮะ quest ชื่อเสียงอยากเจอท่านหญิงน้อยคุซานาริอยากเจอเทพแห่งซูเมรุเหรอเจอได้เปล่า เอ๊ะทำไมแคทเธอรีนเองเนี่ยไม่สามารถติดต่อหรืออะไรให้เราได้นะฮะเราต้องเลยไปหาสำนักงานหลักของกลุ่มภาคีสามสิบภาคี thirty ขึ้นไปตรงไหนขึ้นไปด้านบนอ่ะไหนไหน quest มันก็ลุยมาถึงขนาดนี้แล้วก็ไปกันต่ออีกหน่อยนึงนี่อยู่ตรงนี้อยู่ด้านล่างยินดีต้อนรับฉันได้รับการติดต่อมาแล้วนะฮะเราคือแขกของกิลด์ประจนภัยทำไมมุมนี้เหมือนมีใครแอบดูเราอยู่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่การเข้าพบนะฮะก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันทำไมเราเจอน้องเทพไม่ได้ก็คือคูซานารินะครับมารับช่วงต่อจากลูกเทวดานะฮะแต่รู้สึกว่าไอตัวอาคาชาเนี่ยมันจะเหมือนกลายเป็นเครื่องควบคุมแบบไกลๆซะหน่อยเนาะมันดูจะสามารถเอาไว้ในการควบคุมความคิดคนต่างๆได้เหมือนกันนะเนี่ยใครละเนี่ยโอ้ชื่อแต่ละคนอ่านยากมากดันยาซันดันยาซันจนตอนนี้เราก็ไม่เจอท่านเทพเลยฮะเอ๊ะทำไมเจ๊นี่ดูมีท่าทีแปลกๆมันเล่าเล่าเล่าหลังจากนั้นก็หายไปเลยสักพักก็บอกว่ามีธุระน่าแปลกนะฮะเอ้าทำไมพวกทหารตามอ่ะใช่พวกทหารไหมอ๋อโอเคมันเป็นแผนนะมันเป็นแผนไปตามหาอาเจต่อเจอยู่นี่โอเคมันหลบอยู่มุมตรงนี้นี่เองเอาซะเนียนเลยนะไปคุยกันที่อื่นเถอะให้มันปลอดพงปลอดภัยหน่อยเมืองก็เล็กอยู่แค่นี้นะไปเข้าไปในบาร์เลยแล้วกันหุยเป็นคุณหนูเหรอเนี่ยอันนี้เหมือนทหารอ๋อเป็นผู้คุ้มกันฮะ เหมือนว่าเธอจะมีปัญหากับครอบครัวหน่อยนะแล้วก็คนนี้มาไล่ล่าคุณหนูนะฮะให้กลับบ้านหรืออะไรโทนโทนนี้เหมือนจะเป็นสี่ดาวดาบใหญ่เนาะแต่เนื้อเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่ายาวมากมากจริงๆนะสลักใจไวเดียงสาเนี่ยฮามายานิโฮมายานิเฮ้ยคนนี้เคยเจอกับเทพพฤกษาฮะเธอเนี่ยป่วยครับผมแล้ววันหนึ่งเนี่ยเธอก็ได้พบกับเสียงฮะในคืนนั้นนั่นเองแล้วคนที่เข้ามาโอบกอดไว้ก็คือน่าจะเป็นตัวของเทพไม้นี่เองครับแต่ว่าตัวของเธอนั้นไม่ได้มีพลังในการรักษาอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเป็นเพื่อนกับคนนี้ได้นะกับดันยาซัสเนี่ยอ๋อแล้วก็สถาบันของซูเมรุนั่นเองนะก็เหมือนกับเคารพกับอา ท่านหญิงรุกขเทวดาคนนี้จนการเกิดใหม่ของเทพพฤกษาน้อยที่มีชื่อว่าคูซาลิเนี่ยไม่ค่อยได้รับการเคารพแล้วก็การพูดถึงนะฮะมันก็เลยมีประเด็นพวกนี้เกิดขึ้นทั้งๆที่พลังเนี่ยมันเป็นพลังของเทพไม้จริงๆอารมณ์ประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวละครเอ้ากดผิดมีอีกหนึ่งตัวละครนะฮะที่น่าจะนับถือเทพไม้ด้วยเราก็เลยจำเป็นจะต้องออกไปหาคนนั้นเดี๋ยวนะทำไมไอ้ quest นี่มันยาวจังสลักใจวัยเดียงสาเนี่ยเล่นเลยไม่ได้หรอจะเล่นเลยก็ไม่ได้จริงๆเล่นเลยได้แต่เราไม่อยากพลาดฮะอ้าวอยู่ด้านล่างลงไปอีกเฮ้ยนี่ไง quest ประจำสัปดาห์เปิดแล้วใช่ไหมยังไม่เปิดเซ็งเลยไปยังแกรนแกรนอะไรตรงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อด้านบนด้านบนฮะด้านบนนี้นี่ไงที่เราเห็นใน preview นะฮะมา patch หน้านิโร่โอ้เสียงน่ารักมากแต่น้องเป็น ดี พี เอส แน่เลยนะฮะโอเคนางเอกของภาคนี้แน่นอนทำไมน้องแอบเหมือนมีมีแบบว่าเครื่องประดับเป็นเข่าๆด้วยน่ารักเลยนะเนี่ยนิโร่จะโชว์การแสดงครับผมเหมือนเธอเนี่ยจะเป็นนักเต้นเนาะดูจากชุดหรืออะไรพวกเนี้ยและเธอเนี่ยก็เหมือนกับว่าชอบในส่วนของเทพไม้ด้วยนะครับทั้งตัวของคุณอาลิใช่ไหมชื่อคุณอาลิใช่ไหมเทพไม้อะผมไม่แน่ใจเลยไปไปเดินดูรอบๆกันเดินเล่นรอบๆมาชุดน้องสวยนะสมกับการเป็นตัวละครห้าดาวจริงๆนะฮะอาเจ้หน้าบูดบึ้งเจ้คนนี้สี่ดาวใช่ไหมฮะน่าจะใช้ดาบใหญ่เนาะโอเคโอเคคุณลุงเกี่ยวกับเทศกาลนะครับผมที่มันค่อนข้างเงียบไปดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องปลุกกระแสกันนิดนึงระบำซับเซอรัสตัวนี้เป็นระบำที่เอาไว้ถวายนะครับผมในส่วนของการเกิดใหม่ของเทพหรืออะไรเงี้ยคล้ายๆกับการสถาปนาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเหมือนเป็นการต้อนรับเนาะเฮ้ยแคทเธอรีนแคทเธอรีนมาทำอะไรเออปกติเราเห็นแต่แคทเธอรีนนะฮะอยู่แต่หลังเคาน์เตอร์อันนี้คือมาเดินดูนู่นนั่นนี่ด้วยสวัสดีคุณแคทเธอรีนเออตอนพักผ่อนน่ารักจังเลยมีการบ่นบอกว่าพูดเดิมๆซ้ำๆมันก็น่าเบื่อนะฮะใกล้ถึงเวลาต้องกลับแล้วบนตัวของพวกเรามีพรของธาตุไม้อยู่ด้วยรู้ได้ไงอ่ะแคทเธอรีนน่าสงสัยทำไมทุกคนน่าสงสัยกันไปหมดเลยวะเมืองเนี้ยเออดูไม่ใช่แคทเธอรีนเนาะเขาดูทำเกินหน้าที่ของแคทเธอรีนไปหน่อยน่าสงสัยน่าสงสัยโอเคเราเจอร่องรอยของเทพแห่งปัญญาฮะเนี่ยพอแคทเธอรีนโผล่มาเราก็มีร่องรอยของเทพแห่งปัญญาเลยอืมจริงๆเป็นห่วงคุณหนูนะฮะถึงแม้จะดูดุๆก็ตามอารมณ์แบบให้อารมณ์แบบเปิดโดผสมกับตัวของโรเซเรียเนาะผมว่านะแคทเธอรีนน่ะน่าสงสัยมากคุยกับคุณลุงนะฮะเพื่ออัปเดตสถานการณ์ต่างๆโอเคเสร็จยังยังไม่เสร็จอีกเหรอสิ่งที่สูญหายความรุ่งโรจน์ไปที่ท่าเรืออู้ไปไกลเลยดูคึกคักดีนะฮะสำหรับท่าเรือนี้ ไปไปยาวไปไปไปสืบดูสิพวกสถาบันเขาคุยอะไรกันดูน่าสงสัยมากเลยนะคุยอะไรกันก็ไม่รู้ใช้ตังค์ห้าแสนตอนนี้ไม่มีนะพูดเลยนะฮะห้ามปล้นตังค์กันนะครับบอกเลยนะฮะโอเค นะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวเกินไปและเดี๋ยวมันตัดออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะยาวเกินนะฮะไว้เรามาต่อกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมไว้เจอกันแน่กับ Genshin Diary พรุ่งนี้มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเรามาคุยกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับบ๊าย